เซฟตี้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะใช้หลักการทำงานแบบ VD นะครับ และในคลิปสั้นนี้นะครับ เราจะมาทดสอบดูครับว่าเซฟตี้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วที่เพื่อนๆกำลังนำไปใช้งานนั้น ใช้หลักการทำงานแบบ VD หรือ VI ด้วยวิธีการจ่ายไฟครับ โดยการทดสอบนะครับ ผมจะจ่ายไฟเข้าที่ขั้ว L ด้านไฟเข้าของเบรกเกอร์นะครับ และต่อสายไฟออกจากขั้ว L ด้านไฟออกของเบรกเกอร์ผ่านสวิตช์ทางเดียว และต่อสายมายังหลอดไฟครับ ที่เบรกเกอร์นะครับ เราจะไม่ได้ต่อสาย neutral ให้นะครับ เพราะต้องการให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลกลับนั้นไม่ได้ผ่านเบรกเกอร์ครับ ถ้าจ่ายไฟกดสวิตช์แล้วเบรกเกอร์ตัด แสดงว่าเซฟตี้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ใช้หลักการทำงานแบบ VI ครับ แต่ถ้าจ่ายไฟกดสวิตช์เบรกเกอร์ไม่ตัดและหลอดไฟสว่าง แสดงว่าเซฟตี้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ใช้หลักการทำงานแบบ VD ครับ จากการทดสอบเซฟตี้เบรกเกอร์ตัวนี้ไม่ได้ตัดวงจรและหลอดไฟก็สว่างนะครับ แสดงว่าเซฟตี้เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้ใช้หลักการทำงานแบบ VD ครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ